รายการคุณแทนมีเพจแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจกันนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับทุกคนครับก็ต้องสวัสดีกับ
เขาบอกว่าเขา
ชาวมอร์แกนด้วยนะครับ
ขี้เกียจเล่นเขาบอกว่าที่ชื่อคิว
วันนี้อยู่
เสียง
กับแทนไทยแลนด์นะครับ
เขาไม่รู้
วันนี้มีกิจกรรมของแก๊งนะครับผม
แล้วคิวคือคนไหนอ่ะ
วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรม
เขาบอกว่าเขาอ่ะ
ไม่ต้องนะครับ
เรามาดูว่า
ขี้เกียจเห็นหน้าเองอ่ะ
ทำอะไร
ดึง
นะ อย่าแอคเสียง
เริ่มเลยใช่ปะเนี่ย
เริ่ม
เริ่มเลยเริ่มเลย
เอาเลย ลุงช่วยกันที่ลุงช่วย
ครับครับ
ขึ้นไปอยู่ที่สูงก่อน เดี๋ยวผมเก็บค่อยๆเก็บช่วยกันต่อยอ่ะคนที่มีไม้
ดีดโหนจัง ดีดไม่ใช่อาวุธเลยเนี่ย
ลีชูสเต็ปจู
จุมีจุ
โอ้โห
โคจุ
รางวัลคือก้อน
ลีดมีแต่ไตกำแพง
ลีดแม่งโดนทืบ
ลาลีด <laughs> ลาลีดทุกคน ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม เหลี่ยมลีด
เอ้ยเกรียน
โอ้โห โอ้ลีด
ร่วมมือกันหน่อย
ใครฆ่าใครฆ่า
หน้ากากแดงหน้ากากแดง
อ๋อโอเคนัดได้อีกสองรอบ
เรียกหมอได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ โถเมื่อกี้หลอกถามของรางวัลอุตส่าห์ยืนจะบอก
<laughs> เล่นในมือถือใช่ป่ะลีดก็เลยไม่ถนัดคุย
ใช่ครับใช่ใช่
ลุงรอบแรกผ่านไปยัง
รอบแรกหน้ากากแดงได้
หน้ากากแดงได้ใช่ไหม
รอบแรก ลีดแอบอยู่ไปรอหาลีด
เอ้ยเหมือนมีคนจะเห็นว่ะ
รอหาดี
เอ้ยมันมาแล้ว
อันนี้คือเราเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มเลย
เริ่มแล้วนี่ให้ต่อยลีตายหรือว่าหาดีเฉย
คือต่อยลีดได้ตายเลยอ่ะนี่เจอแล้ว
ลุงเอาเลย เอาไหมเฮ้ยลีด แม่งวิ่งเร็ว
โคตรจุก
โทษโทษโทษ
โอ้ ต่อยกันเองอะ
ตอนนี้มีใครหาเจอยังอะ
นี่ อยู่ทางออกอยู่ทางออก
พี่ปันอยู่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงียบเฉย
โชว์ตัว
ไอ้ห้าเหลี่ยมเยอะ
อยู่ไหน
เชิงดีเกินดีดี
โอ้โหลีดอยู่ไหนเนี่ย
เป็นหลังคา
เอาใครนอนตายเนี่ย
ลงแดง
อ้าตาย
ตายเพราะซอ
เรียบร้อยฮะ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
เอาตายซะแล้ว
เอาซอได้เหรอวะ
เอาซอได้เหรอ
เออซอได้
เดี๋ยวตัดท้ายนะ
ไม่ได้ยังไงเอาอวดเอาอวดเอาเลยมานุก
ดีดแม่งหลบเชิงดีเกินดีดอ่ะ
หายแก
แล้วนี่ไปนอนอะไรตรงนี้เนี่ย
หาหมอเรียกหมอยังหมอเขาไม่ค่อยมานอกเมืองเนี่ยไกลเกิน
ใช่ใช่ใช่เมืองไกลหมอเขาไม่ค่อยมาหรอก
วิ่งเร็วจังวะ
ดูไปที่นู่นแล้วทุกคน จุกจุก โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
แหล่แกวิ่งก็วิ่งโดดวิ่งโดด ขึ้นหลังคามันลิง
ลิงบักลงลิงบักลง เดี๋ยว
โอ้ตึงไปนอกวงมา แหล่เลย จุกดีมันตัวเอียเลย
อ้าว ล่วงแล้วเอาทัดได้ที่สอง
ที่เมื่อกี้กันอยู่นั่นไอสัตว์จะตายอยู่นะ
คือพี่จะตายแล้ว
ตีไปตีมาตีกันเองเฉย
ไหนมายืนตรงนี้เหรอ อดิต
ใช่ใช่ครับใช่
เอาน้องๆมายืนตรงนี้ ให้เท่ากันนะ ให้ลีดอยู่ตรงกลาง ใครอยู่ตรงนู้นอ่ะ เสื้อลายเขียวเสื้อลายเขียวมายืน เอาให้เท่ากันให้เท่ากัน
ยืนอยู่ ยืนตรงเส้นดีตรงเส้นอ่ะเส้น
เออยืนตรงเส้นกันแหละ
เหยียบเส้นก็ได้ยืนเหยียบ เฮ้ยอันนั้นเลยเกิน ลุงเหยียบเส้นเลย
อาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อน
ไม่กอดอกไม่ทำท่ากอดอกหน่อย
ไม่ได้กอดอกครับ KX
ทำท่ากอดอกท่าที่เท่าไหร่อ่ะ
ท่า X ท่า X
ท่ากอดอกอ่ะท่าที่เท่าไหร่
ท่า X
กำลังมา
แม่งยิงเป็นเข้าแถวเข้าโรงเรียนเลยเขาลดตรงชาติเหรอ
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยให้มันเท่ากัน
ไปขวาบ้างวะไปขวาบ้างวะ
แถวแม่งโคตรตรงเลย
ให้เหยียบเส้นนะให้มันตรงๆอ่ะดี
มาฝั่งซ้ายบ้างดิมาฝั่งซ้ายบ้าง
วันนี้ได้ถ่ายไหมเนี่ย
อยากรู้เหมือนกัน
น่าจะคงได้ถ่าย
ยืนจนขาชาหมดแล้ว
กี่คนนับดิ 1 1 2 3 คนนับดิ 5 1 1
คนเยอะกว่า
10 11
ไหนได้ยังถ่ายยัง
ไอ้ปาล์มลงไปนอนแล้ว
ถ้ายืนสองอ่ะเลขที่3เสร็จแล้วยังเนี่ยจะได้ไปทำงาน
เร็ว
เสร็จแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วขี้เกียจ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ลอยเลยว่ะ
ลอยเลยว่ะ
อ้าวโอเคแยกย้ายทำงาน